ทีนี้สำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่นะครับผมขอเริ่มที่ภาคอีสานก่อนนะครับ ที่ภาคอีสานนั้นเนี่ยนะครับหลังจากที่เหตุการณ์เกิดที่โคราชแล้วเนี่ยสิ่งที่ดำเนินการต่อไปก็คือว่า เราก็ได้มีการติดตามนะครับทางไหลของน้ำนะครับซึ่งจะลงไปสู่แม่น้ำโขงซึ่งก็จะไปตามลำน้ำชีกับลำน้ำมูลครับ ตลอดสองฝั่งเนี่ยนะครับแนวที่เราได้ทำก็คือว่ามีการคำนวณการล่วงหน้านะครับว่าน้ำเนี่ยที่เป็นเดี๋ยวนี้เราเรียกว่าเป็นน้ำก้อนใหญ่นะครับจะไปถึงแต่ละพื้นที่เมื่อไหร่แล้วก็ตลอดลำน้ำเนี่ยครับก็จะมีการเตรียมการ ยกตัวอย่างนะครับวันนี้กรณีของลำน้ำชีเนี่ยครับก็จะไปถึงที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผ่านทางมหาสารคามไปที่จังหวัดร้อยเอ็ด นอกเหนือจากการไปเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็รัฐมนตรีได้ลงไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนเกือบทุกวันนะครับหลายท่านไปเกือบทุกวันกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็จะมีมาตรการที่เตรียมการล่วงหน้าเช่นพื้นที่ไหนซึ่งอยู่บริเวณริมน้ำจำเป็นจะต้องมีการอพยพก็มีการแจ้งอย่างเช่นที่อุบลราชธานีนะครับพื้นที่ไหนนะครับจะมีความเสียหายกับนาข้าวนะครับแล้วก็อยู่ในภาวะที่อาจจะเก็บเกี่ยวได้เร็วเนี่ยมีการระดมคนไปเกี่ยวข้าวอย่างนี้เป็นต้นนะครับตัวผมเองนั้นก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดชัยภูมิและก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะครับโดยเฉพาะที่อุบลราชธานีนั้นเนี่ย มีความห่วงใยนะครับว่าลำน้ำชีลำน้ำมูลจะไปบรรจบกันนะครับแต่ขณะนี้ผมไปตรวจสอบแล้วก็มีความมั่นใจนะครับว่า น้ำในสองส่วนนี้จะไม่ได้มาพร้อมกันนะครับจริงๆลำน้ำมูลขณะนี้ไปถึงอุบลราชธานีแล้วนะครับพื้นที่ตรงนั้นก็มีการอพยพ พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งออกมาบางอำเภอก็คาดว่าจะต้องมีน้ำท่วมขังนะครับอย่างเช่นอำเภอวารินชำราบอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ ภาคอีสานนะครับก็ขอเรียนว่ายังมีน้ำท่วมขังอยู่หลายพื้นที่นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ก็จะมีพื้นที่ซึ่ง เรายังคาดการณ์นะครับว่าจะมีน้ำเอ่อล้นตลิ่งอย่างนี้เป็นต้นซึ่งก็มีการเตือนและก็มีการบริหารจัดการล่วงหน้า ส่วนที่โคราชนั้นเนี่ยนะครับขณะนี้น้ำเริ่มลดนะครับแล้วก็หลายพื้นที่เนี่ยน้ำลดหมดแล้วก็เข้าสู่เรื่องของกระบวนการของการฟื้นฟูครับนอกเหนือจากการเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของเงินแล้วนะครับสิ่งที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่ากระทรวงทบวงกรมต่างๆก็เข้าไปดูแลโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขเข้าไปดูแลในเรื่องของปัญหาโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะเป็นทางกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพจิตนะครับแล้วขณะนี้ก็คือจะต้องไปสำรวจดูความเสียหายที่เกิดขึ้นกับโครงสร้างพื้นฐานต่างๆผมขอเรียนนะครับว่าเนื่องจากว่าเกณฑ์ความช่วยเหลือที่เราให้กับพี่น้องประชาชนที่จะชดเชยช่วยเหลือในเรื่องของทรัพย์สินก็ดีในเรื่องของพื้นที่การเกษตรก็ดีเนี่ย คาดว่าจะต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า 20,000 ล้านนะครับซึ่งเป็นเงินจำนวนค่อนข้างมากเพราะว่าปกติแต่ละปีเนี่ยเราจะมีเงินที่เก็บไว้สำหรับสำรองจ่ายฉุกเฉินเนี่ยเพียงประมาณ 40,000 กว่าล้านบาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งไม่ได้มีเฉพาะในเรื่องของภัยพิบัติเรื่องเดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยครับทุกหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมเนี่ยจึงได้ใช้วิธีในการที่จะกลับไปทบทวนดูในเรื่องของแผนการใช้งบประมาณตามปกติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ งบประจำปี 2554 หรือไม่ว่าจะเป็นไทยเข้มแข็งนะครับว่าจะปรับแผนการใช้จ่ายเงินอย่างไรเพื่อมาจัดลำดับความสำคัญและให้ความสำคัญกับโครงการที่จะมาฟื้นฟู สิ่งเหล่านี้ก่อนนะครับสิ่งที่กำลังจะดำเนินการถัดมานะครับก็คือเรื่องของการเข้าไปฟื้นฟูที่อยู่อาศัยครับ ที่อยู่อาศัยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ นอกเหนือจากพี่น้องประชาชนจะได้รับการชดเชยนะครับกรณีบ้านเสียหายทั้งหลัง 30,000 บาทกรณีที่จะต้องมีการซ่อมแซมบ้านนะครับก็คือได้ ไม่เกิน 20,000 บาทนะครับตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราจะมีมาตรการที่จะเสริมเข้าไปโดยกระทรวงพัฒนาสังคมครับ โดยเฉพาะก็คือจะร่วมมือกับภาคประชาสังคมหรือชุมชนต่างๆชุมชนไหนพร้อมที่จะเข้ามาทำงานในลักษณะของบ้านมั่นคงนะครับก็คือการดูแลปรับปรุงที่อยู่อาศัยในลักษณะของชุมชนไปทั้งชุมชนเนี่ยเราก็จะเข้าไปดำเนินการตามนั้นนะครับแต่ชุมชนไหนที่ไม่สามารถทำได้นะครับทางกระทรวงพัฒนาสังคมก็คงจะให้การช่วยเหลือเพิ่มเติมในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับ ส่วนในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาระยะยาวเช่นเดียวกันครับผมได้เดินทางไปที่โคราชแล้วนะครับเพื่อที่จะดูว่าการที่จะทำโครงการเพิ่มเติมในเรื่องของการกักเก็บน้ำในเรื่องของแก้มลิงในเรื่องของการมีช่องทางการระบายน้ำเพิ่มเติมรวมไปถึงการปรับปรุงปัญหาเรื่องผังเมืองและสิ่งก่อสร้างเนี่ยจะทำกันอย่างไรนะครับรูปแบบที่โคราชจะใช้ ก็จะเป็นการตั้งคณะกรรมการซึ่งมีทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนเข้ามาร่วมมือกันทุกฝ่ายนะครับอะไรซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถดำเนินการได้เลยนะครับไม่มีความขัดแย้งเช่นการก่อสร้างโครงการอย่างเช่นแก้มลิงในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของรัฐนะครับที่อาจจะเป็นพื้นที่ทหารที่ราชพัสดุครอบครองโดยส่วนราชการอันนี้ผมจะให้มีการดำเนินการขอและอนุมัติงบประมาณเพื่อดำเนินการทันทีนะครับส่วนโครงการไหนเนี่ยจะไปมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้นๆหรือพื้นที่อื่นนะครับและยังมีความเห็นที่ไม่ตรงกันก็จะใช้กระบวนการของการร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนเนี่ยแหละครับเข้าไปทำความเข้าใจเพื่อหาข้อยุติที่ดีได้อันนี้คือภาพรวมของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ